ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ภาพล่าสุด สุนารีราชสีมา ส่องใบหน้าล่าสุดสุนารี หลังทำศัลยกรรมครบหนึ่งเดือน สวยขึ้น หน้าเด็กมาก เปิดภาพใบหน้าล่าสุดสุนารีราชสีมา หลังตัดสินใจทำศัลยกรรมครบหนึ่งเดือน งานนี้ต้องบอกเลยว่า สวย หน้าเด็กมากจริงๆ หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสุนารีราชสีมา เจ้าของเพลงฮิตอย่างกราบเท้าย่าโม และสุดท้ายที่กรุงเทพ ซึ่งปัจจุบันทางด้านสุนารีได้ผันตัวเองมาทำหน้าที่เป็น commentator ในรายการเพลง และต้องบอกเลยว่า สุนารีไปออกรายการไหน เรียกเสียงฮาได้อย่างแน่นอน และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านสุนารีราชสีมา ในวัย ห้าสิบสี่ ปี ตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งใหญ่ในชีวิตกับคลินิก V Plastic Surgery โดยมีทางด้านปุ้ยพิมลวรรณคอยให้คำปรึกษา อีกทั้งยังเป็นคลินิกที่มีดารานักแสดงเข้ามาใช้บริการจนสวยเป๊ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แอลอัมพา จอนนี่แอนโฟเน่ หนูแหม่มสุริวิภา และอีกหลายๆท่าน โดยทางด้านสุนารีราชสีมา จะทำหัตถการดึงหน้าลดความหย่อนคล้อยตามวัยสามส่วน บนกลางล่าง สร้างกรอบหน้า และแก้ไขหนังตาตก ที่มีรวมทั้งตัดเอาไขมันถุงใต้ตา และไขมันเหนียงใต้คาง ส่วนโหนกแก้มทางด้านสุนารี บอกเอาว่าปล่อยไว้เหมือนเดิม เพราะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ล่าสุดทางด้านปุ้ยพิมลวรรณได้ออกมาเผยภาพใบหน้าล่าสุด สุนารีราชสีมา หลังทำศัลยกรรมครบหนึ่งเดือน โดยทางด้านปุ้ยพิมลวรรณได้ออกมาโพสต์ว่า สุสวยมาก อัปเดตหนึ่งเดือนหลังผ่าตัดศัลยกรรม หน้าหย่อนคล้อยสามส่วน บนกลางล่าง สร้างกรอบหน้าชัด ให้ดูหน้าสดชื่นขึ้น แก้ไขหนังตาตก เทคนิคซ่อนแผลใต้คิ้ว ไม่ต้องการทำชั้นตาใหม่ รวมทั้งตัดเอาไขมันถุงใต้ตา และไขมันเหนียงใต้คางออก หกตการ สาวย้อนวัยไป ยี่สิบ ปีเลย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ